สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องฤดูกาลเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูกาล ก่อนอื่นเรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนเลยนะคะ ฤดูกาลในเมืองไทยแบ่งออกได้ 3 ฤดู ร้อนฝนหนาว หนูรู้ แต่ละฤดูไม่เหมือนกัน หน้าร้อน แดดร้อนจัด และอึดอัดไม่สุขสันต์ หน้าฝนสดชื่นพรัน หน้าหนาวนั้นฉันชอบใจ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ท่องได้ไหมคะ เรามาลองท่องกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ฤดูกาลในเมืองไทยแบ่งออกได้ 3 ฤดู ร้อนฝนหนาว หนูรู้ แต่ละฤดูไม่เหมือนกัน หน้าร้อน แดดร้อนจัด และอึดอัด ไม่สุขสันต์ หน้าฝนสดชื่นพรัน หน้าหนาวนั้นฉันชอบใจ เด็กๆทราบไหมคะว่าฤดูกาลหมายถึงอะไร ถ้าไม่ทราบ วันนี้คุณครูมีคำตอบมาให้เด็กๆว่าฤดูกาลนั้นหมายถึงอะไรค่ะ ฤดูกาลหมายถึงเวลาในแต่ละปีที่แบ่งสภาพอากาศนั่นเอง และเด็กๆทราบไหมคะว่าฤดูกาลเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ วันนี้คุณครูมีภาพจำลองการเกิดฤดูกาลมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เด็กๆไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ฤดูกาลเกิดขึ้นจากการที่โลกของเรานั้นโคจรรอบดวงอาทิตย์ จึงทำให้แต่ละช่วงของปีจะได้รับแสงแดดไม่เท่ากัน จึงเกิดเป็นฤดูกาลต่างๆขึ้นค่ะ เอ๊ะ มีใครทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเรามีทั้งหมดกี่ฤดูคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 3 ฤดู ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ ฤดูร้อน อากาศร้อน แห้งแล้ง และอบอ้าว ฤดูฝน เด็กๆไม่ควรเดินตากฝนนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆเป็นหวัดได้ค่ะ ฤดูหนาว ว้าว หิมะตก แต่สภาพอากาศแบบนี้ไม่มีในประเทศไทยนะคะ ฤดูหนาวในประเทศไทยมีอากาศเย็นสบาย และในบางพื้นที่จะมีหมอกปกคลุม ดังนั้นเด็กๆควรแต่งกายให้เหมาะสมตามฤดูกาลด้วยนะคะ ฤดูร้อนควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อบาง ระบายอากาศได้ดี สวมใส่สบาย เครื่องแต่งกายที่จำเป็นต้องใช้ เช่น ร่ม หมวก แว่นตากันแดด ฤดูฝน ถ้าเด็กๆจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้าน ในขณะที่ฝนกำลังตก ก็ควรสวมใส่เสื้อกันฝน หรือกางร่ม เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้า หรือร่างกายเปียกฝน จะทำให้เด็กๆเป็นหวัดค่ะ ฤดูหนาว เด็กๆควรสวมใส่เสื้อผ้า เนื้อหนา ถ้าอากาศหนาวเย็นมากๆ ควรสวมเสื้อกันหนาวทับ หรืออาจใช้เครื่องแต่งกายอย่างอื่น เช่น ผ้าพันคอ ถุงมือ ถุงเท้า เพื่อช่วยให้ร่างกายของเด็กๆอบอุ่นขึ้นนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในหน่วยฤดูกาลกันเลยค่ะ Season ฤดูกาล The summer ฤดูร้อน The rainy season ฤดูฝน The winter ฤดูหนาว การดูแลตนเองในแต่ละฤดูกาล หน้าร้อนเด็กๆควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีลักษณะเบาบาง เปิดพัดลมเพื่อคลายร้อน เปิดแอร์ ทานผลไม้ หรือดื่มน้ำมากๆ ถ้าเด็กๆมีความจำเป็นที่จะออกจากบ้าน เด็กๆควรสวมใส่แว่นตา กันแดด ใส่หมวก หรือใช้ร่มกันแดด เพื่อคลายความร้อนนะคะ ในฤดูฝน บางครั้งอาจจะมีฝนตกตลอดทั้งวัน เด็กๆไม่ควรออกไปตากฝน หรือไปเล่นน้ำฝน ถ้าจำเป็นจะต้องออกจากบ้าน ควรสวมใส่เสื้อกันฝน หรือมีร่มติดไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่เป็นหวัดค่ะ การดูแลตนเองในช่วงฤดูหนาว ตอนเช้าเด็กๆตื่นขึ้นมา อาจจะออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ สวมใส่เสื้อผ้าที่มีลักษณะหนานุ่ม และในเวลากลางคืน เด็กๆควรห่มผ้านอนกันด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆเริ่มเมื่อยกันไหมคะ ถ้าเมื่อย เรามาออกกำลังกายไปพร้อมกับเพลงนี้กันเลยค่ะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดู ฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ชมคลิปเสร็จแล้ว อย่าลืมทำใบงานที่ครูมุกมอบหมาย และอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูมุกดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูมุกต้องขอลาเด็กๆไปก่อน บ๊ายบายค่ะ